ลิงก์สินค้าที่ทดสอบทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอครับ
HOCO รุ่น ยู เอช หนึ่งศูนย์สอง ชาร์จเร็ว
ความกว้างประมาณสองเซนครึ่ง ความหนาประมาณสองเซนครึ่ง ความยาวประมาณสามเซน
ไฟเข้า หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ไฟออก ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ นี่คือชื่อรุ่น
ทดสอบดูค่าไฟเรียบ ค่าไฟไม่เรียบ อยู่ที่เกือบครึ่งโวลต์เลยครับ ค่าไฟไม่เรียบมากกว่า สองร้อย มิลลิโวลต์ ก็อาจทำให้แบตอายุสั้นลงที่ สองจุดห้า microsec per div หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ผมจะลองต่อโหลดที่ หนึ่ง แอมป์ โหลดที่ หนึ่ง แอมป์ ฐานเวลา สองจุดห้า microsec จะลองดูว่าตัวนี้จ่ายไฟได้เท่าไหร่ จ่ายไฟได้ที่ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ อย่างเดียวเท่านั้น จะลองดูว่าจ่ายกระแสได้สูงสุด ถึง หนึ่ง แอมป์ ตามที่ระบุไว้หรือไม่ ตอนนี้ได้ที่ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดแปด แอมป์ สี่ วัตต์ หนึ่ง แอมป์ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ โวลต์จะตกลงมาเหลือ สี่จุดแปด โวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์ น็อก ได้ที่สูงสุด สี่จุดแปด โวลต์ หนึ่งจุดศูนย์เก้า แอมป์ ห้าจุดสี่ วัตต์ ผมจะลดเหลือ หนึ่ง แอมป์ หลังจากลดเหลือ หนึ่ง แอมป์ ไฟก็จะขึ้นมาที่ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดเก้าเก้า แอมป์ ห้า วัตต์ ผมจะทำการทดสอบเป็นเวลา สาม ชั่วโมงดูว่าหัวชาร์จจะน็อกหรือไม่ ถ้าไม่น็อกก็แสดงว่าน่าจะมีความทนทาน พร้อมกับจับเวลาไปด้วย เริ่มต้นที่ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์ กระแส ศูนย์จุดเก้าเก้า แอมป์ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ วัตต์ ผ่านไป สิบ นาที อุณหภูมิหัวชาร์จขึ้นมาที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส ผ่านไปประมาณ สิบห้า นาที เครื่องน็อกไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ผ่านไป ยี่สิบ นาที ห้าจุดหนึ่ง วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จขึ้นมาที่ หกสิบสอง องศาเซลเซียส ผ่านไป สามสิบ นาที ห้าจุดหนึ่ง วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จอยู่ที่ หกสิบสาม องศาเซลเซียส ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ห้าจุดหนึ่ง วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิหัวชาร์จ หกสิบสาม องศาเซลเซียส ผ่านไป สอง ชั่วโมง ห้าจุดหนึ่ง วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิที่เปลือกหัวชาร์จขึ้นมาที่ หกสิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ผ่านไป สาม ชั่วโมง ห้าจุดหนึ่ง วัตต์เท่าเดิม อุณหภูมิยังทรงตัวอยู่ที่ หกสิบสี่ องศาเซลเซียส ผ่านไป สาม ชั่วโมง ห้าจุดหนึ่ง วัตต์ยังได้เท่าเดิม แต่มีบางช่วงที่น็อกไป แบบนี้ก็น่าจะใช้งานได้ทนทานระดับหนึ่งครับ
อุณหภูมิหม้อแปลงสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียส C กรองไฟเรียบฝั่ง Primary หกสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส C กรองไฟเรียบฝั่ง Secondary เจ็ดสิบหนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส อุปกรณ์ที่ร้อนที่สุดก็คือ Schottky Diode หนึ่งร้อยสิบหนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส Switching Chip หนึ่งร้อยหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิน้ำเดือดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส สาเหตุที่หัวชาร์จนี้ร้อนมาก ก็น่าจะมาจากไม่มีวงจร snubber
ถ้าวัดไฟ ดี ซี มากกว่า สิบ โวลต์ก็ถือว่าเริ่มอันตรายแล้ว วัดได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ ศูนย์จุดหก โวลต์ แบบนี้ก็ยังไม่อันตรายครับ และก็ไม่ได้ทะลุออกมาครับ จะลองชาร์จด้วย Samsung เอ็ม สิบสี่ ว่าจะชาร์จไหวหรือไม่ เป็นแบตขนาด ห้า แอมป์ ชาร์จได้ครับ ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่จุดแปด โวลต์ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ ห้าจุดสาม วัตต์ ลองชาร์จที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ไฟที่ สี่จุดแปด โวลต์ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์ ห้าจุดสี่ วัตต์ ชาร์จได้ครับ มาถอดดูวงจรข้างในว่ามีอะไร ข้างในก็จะมีน่าจะเป็นผ้าเทปกันช็อต ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็จะเข้ามาที่ สอง เส้นนี้ จากนั้นก็ผ่าน R field จำกัดกระแส วงจรนี้สังเกตดูจะไม่มีวงจร snubber ดังนั้นก็จะทำให้ความทนทานลดลง C ตำแหน่ง ซี วาย ตัวนี้ใช้ C ธรรมดา มีโอกาสรั่วหรือช็อตสูง ซึ่งจะทำให้คนเล่นโทรศัพท์โดนดูดตามที่เป็นข่าว ต่ออยู่ที่ฝั่ง Primary และฝั่ง Secondary ไฟจะรั่วออกมาดูดคนได้ทั้งหมด สาม ทางก็คือ หนึ่ง C ตำแหน่ง ซี วาย สอง ก็คือช่องว่างระหว่างฝั่ง Primary กับฝั่ง Secondary สาม หม้อแปลงความถี่สูง สรุปข้อดีของหัวชาร์จรุ่นนี้คือ หนึ่ง น่าจะมีความทนทานระดับหนึ่ง สอง น่าจะทำการชาร์จได้ตามที่ระบุ ข้อเสียคือ หนึ่ง ค่าไฟไม่เรียบที่สูงกว่า สองร้อย มิลลิโวลต์ ก็ไม่ควรนำไปใช้งาน เพราะอาจทำให้แบตที่มาชาร์จด้วยเสื่อมไว สอง C ตำแหน่ง ซี วาย วัน ใช้แบบความปลอดภัยต่ำ สาม หม้อแปลงใช้แบบความปลอดภัยต่ำ สุดท้ายนี้หัวชาร์จรุ่นนี้ ส่วนตัวผมไม่แนะนำครับ เพราะมีความเสี่ยงอันตรายสูง
คำเตือนการเล่นโทรศัพท์ขณะนอน อาจเกิดอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นควรทำเบรกเกอร์กันดูด เมื่อเกิดไฟรั่ว เบรกเกอร์กันดูดก็จะตัดไฟสองเส้นทำให้ปลอดภัยครับ ส่วนวิธีการทำผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอครับ